น้องๆ รู้หรือไม่ว่าใครที่สนใจเรียนปริญญาตรีหรือโทที่ประเทศไอร์แลนด์มีโอกาสได้เรียนภาษาฟรีมาฟังกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับประเทศไอร์แลนด์กันก่อนนะคะ ไอร์แลนด์เป็นประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก โดยที่คนส่วนใหญ่ในประเทศนะคะ ใช้ชีวิตประจำวันการศึกษาแล้วก็การทำงานเนี่ยก็คือใช้ภาษาอังกฤษตลอดนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีภาษาไอริชเป็นภาษาทางการอีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ ประเทศไอร์แลนด์มีภูมิอากาศใกล้เคียงกับประเทศอังกฤษเลยค่ะ บ้านเมืองก็คือมีความเป็นยุโรปนะคะ แล้วก็เขาใช้เงินสกุลยูโรนะคะ ที่ไอร์แลนด์วิทยาลัยบางแห่งเปิดคอร์สภาษาอังกฤษ โดยที่นักเรียนสามารถลงเรียนเป็นเทอมนะคะ ก่อนเข้าเรียนในระดับปริญญา โดยค่าเรียนเนี่ยก็จะตกประมาณเทอมละ สี่ถึงห้าพัน ยูโรนะคะ ตัวอย่างนะคะสำหรับน้องที่ลงเรียนคอร์สภาษา หก เดือน ตั้งแต่เทอมต้นปีนะคะ เริ่มเดือนมกรานะคะ เมื่อเรียนจบเนี่ยอยากจะต่อในระดับ Higher National Diploma หรือว่าระดับปริญญานะคะ ก็จะเป็นเทอมถัดไปก็คือเทอมกันยายนนะคะ น้องสามารถเอาค่าเรียนของคอร์สภาษาในเทอมมกราเนี่ยลดลงไปจากค่าเรียนในเทอมถัดไปได้เลยค่ะ โดยยังไม่พอนะคะ น้องๆยังมีโอกาสได้ทุนนะคะ ที่เรียกว่า Academic Merit Scholarship นะคะ ถ้าใครมีผลการเรียนดี แล้วก็มีคะแนนภาษาอังกฤษที่ดีนะคะ ก็สามารถเอาไปลดค่าเรียนได้อีกนะคะ ตัวอย่างค่าใช้จ่ายของบาง college นะคะ อย่างเช่นค่าใช้จ่ายต่อปีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ยูโรนะคะ ก็จะลดทุนไปได้นะคะ เหลือเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ยูโรนะคะ อยู่ที่ประมาณแค่ สี่แสนสามหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ อันนี้เป็นราคาต่อปีเลยค่ะ คุ้มมากๆนะคะ ก็หลักสูตรนะคะก็จะมีตัว Higher National Diploma นะคะ ถ้าเป็น Level แปด เนี่ย เรียนจบนะคะ น้องสามารถขอทำงานต่อได้อีก หนึ่ง ปีนะคะ สาขาที่แนะนำก็อาจจะมีเช่น Business นะคะ หรือว่า Computing นะคะ น้องที่เรียนปริญญาโทนะคะ ก็จะเป็นในระดับของ Level เก้า นะคะ เรียนจบจะขอทำงานต่อได้อีก สอง ปีค่ะ โดยคะแนนภาษาอังกฤษที่ทางวิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยใช้นะคะ ก็จะมี ไอ เอลท์ TOEFL Duolingo นะคะ แล้วก็ พี ที อี นะคะ ส่วนสถาบันที่แนะนำนะคะ ก็ตามภาพเลยค่ะ สนใจสมัครเรียนที่ไอร์แลนด์ทักหาพี่ๆ Dream Abroad ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Dream Abroad เรียนต่อต่างประเทศ ใครใครก็ไปได้